เอ่อเอ่อสวัสดีครับผม วันนี้นะครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของการที่จะสู้บอสนะครับผม คือผมเห็นในกลุ่มนะครับ มีคนมากมายที่ยังผ่านบอสไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่ามีความลำบากในการสู้หรือว่าความเก่งไม่เพียงพอนะครับ โอ้ shit โอ้ไม่ไม่ไม่
世界に拒まれた。
หรืออาจจะเป็นความปัญหาในเรื่องของเอ่อตัวละครที่เลเวลน้อยนะครับผมผมก็จะมาแนะนำนะครับ เป็นง่ายๆเลยนะฮะก็จะบอกว่าบอสทุกตัวเนี่ยมีวิธีการหลบหลีกที่ต่างกันนะครับหมายถึงว่า skill ของมันทุกตัวเนี่ยหลบหลีกได้หมดนะครับ ถ้าเกิดเราดู pattern ดีๆนะ ยกเว้นว่ามันจะมีบางตัวที่ skill แบบว่าล็อกเป้านะครับทำให้เราหลบไม่ได้ แต่มันก็น้อยมากนะครับ ส่วนใหญ่เราจะหลบหลีกได้หมดเลยนะครับนะฮะก็ให้ศึกษา pattern การโจมตีให้ดี แล้วก็การมีตัว heal ในใน ไอ ดี เนี่ยเช่นบาบาร่าเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ช่วยในเรื่องนี้เยอะมากขึ้นเลยนะครับนะโอเคผมขอตัวไปสู้ก่อนแล้วกันนะ ก็หลังจากผมสู้ตัวนี้เสร็จเดี๋ยวผมจะพาไปเอ่อโอ้ shit พาไปสู้กับบอสน้ำนะครับ เพราะว่าผมเห็นว่ามีหลายคนที่ประสบปัญหากับบอสน้ำเลยใช่ไหมล่ะ สิ่งสำคัญในการสู้บอสน้ำเลยนะครับ ก็จะเป็นตัวละครธาตุสายฟ้าไม่ก็ธาตุไฟนะ ซึ่งลิซ่าเนี่ยทุกคนก็น่าจะมีอยู่แล้วใช่ไหมนะแต่ว่ามันแจกนี่ใช่ไหมครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะผมถ้าเกิดใช้ธาตุลมหรือธาตุอื่นเนี่ยก็จะสู้ได้ลำบากมากนะครับ แต่ยิ่งเป็นสายฟ้าเนี่ยจะดีนะ แล้วก็ลิซ่าเนี่ยจะบอกว่าถ้าตีออกมาเนี่ยโดนหลายตัวด้วยนะครับ ด้วยความที่มันเป็นไฟช็อต
しびれなさい。
ยิงแค่ลิซ่าก็พอนะ ไม่ต้องมีตัวฮิวก็ได้ครับ เพราะว่าเราสามารถกินยาได้ใช่ไหมล่ะ เออ แล้วก็ฮิวแล้วก็สู้อย่างนี้เรื่อยๆนะธาตุไฟก็ได้นะธาตุไฟสามารถปล่อยอันนี้มาล่อได้เหมือนกัน ยกเว้นว่าถ้าเกิดมีคนอื่นมาช่วยเนี่ยบอสมันจะมี skill ล็อกเป้านะ ซึ่งมันก็แรงอยู่อะคือว่าเล่นยากพอสมควรเลยถ้าเกิดเลเวลไม่เยอะนะครับ แนะนำว่าถ้ามีลิซ่าจริงๆเอาเล่นคนเดียวง่ายกว่าเยอะนะ เฮ้ยเรามีเปิด
やみつきにならないわよ。
ไม่แน่ <laughs> เอาล่ะเราก็มาถึงบอสไฟกันแล้วนะครับผมนะน้องๆอาจจะถามว่าบอสไฟอะไร นี่บอสบอสไฟฟ้าโอ้โหใจใจเย็นลูกพี่ โอ้โห ลือครึ่งหลอดเลยเหรอ ก็การสู้บอสในเกมนี้ก็ไม่มีอะไรยากนะครับผม ก็อย่างที่บอกครับให้ดูเอ่อดู pattern ไปนะครับ แล้วก็เราจะสามารถชนะบอสได้อย่างอย่างง่ายดายเลยนะครับธาตุที่เหมาะสมในการสู้กับบอสไฟฟ้านะก็จะเป็นธาตุไฟนะ เพราะว่ามันจะเกิดการ explosion นะ นี่เราจะ explosion ให้ดู นี่ เรื่องธาตุก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ ที่จะเหมาะกับสู้กับบอสนะฮะ อ่าอันนี้ผมชอบมากท่านี้ เอ้ ไม่มีอะไรยาก เห็นไหมครึ่งหลอดแล้ว ไม่มีอะไร ยาก เลย ถ้าเกิดเราสู้แล้วก็หลบหลีกอย่างถูกวิธีเนี่ย เราก็จะสามารถชนะได้อย่าง โอ้ย โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว นี่ครับ pattern การหลบเนี่ยเป็นอะไร อือ อือ อือโอ้โอ้เดี๋ยว โอ้โอ้โอ้ pattern การหลบ
バーバラ。うん。
โอ้ย โอ้ย
痛い。
บอสไฟ ไม่โดน บอสไฟนะครับก็จะมี pattern การโจมตีที่ เป็นเอกลักษณ์นะ ไม่เหมือนคนอื่น แล้วก็หลบไม่ได้ยากมากเหมือนกันนะครับผม คือการหลบเนี่ยเราแค่ต้อง dash ไปอีกทางหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ เราก็จะตีที่จุดอ่อนของมัน แล้วก็รอให้มันแตกแล้วเราก็จะตีได้ แรงขึ้นนะครับผม เหมือนเดิมครับจำเป็นเลยธาตุไฟฟ้านะ ที่จะต้องเจอกับธาตุไฟก็เป็นธาตุน้ำกับธาตุไฟฟ้า ซึ่งก็นี่ เราก็ไปปล่อยแล้วก็ตีได้อย่างสบายใจนะครับ เรียบร้อย
みんなを守るから。
มันเจ็บแล้ว <laughs> ทีนี้เราก็จะว่าฟันมันได้อย่างสบายใจ อืม โอ้โห หนักหน่วง หนักหน่วงเหลือเกิน ใครจะฟันแรงเท่าผมไม่มีอีกแล้ว สองร้อยแปดสิบ สามร้อย แป๊บเดียวก็ครึ่งหลอดแล้วนะครับ เพียงแค่เราดู pattern การ การโจมตีของมันนะครับ แล้วก็เราก็หลบให้ถูกต้องนะ มันก็ ก็ ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับ ที่ผม ตายมันมันเป็นมุกนะ จริงๆผมก็ไม่ตายหรอก เวลาสู้บอสพวกเนี้ย นะ ก็ขอจบไว้นะครับ ไว้เจอกันได้ใหม่ใน คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม จริงๆ <laughs> ทำไรเลย ปืนเขาใต้กันมัดแล้วนะ หลับทำไรเลยอะเอาตื่นแล้วนะ